อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับคุณครูกาซะนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ซึ่งในคาบที่แล้วเราเรียนเรื่องของพืชกันไปแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งในเรื่องที่แล้วเราเรียนเรื่องพืชดอกและพืชไม่มีดอกใช่ไหมคะ โดยนักวิทยาศาสตร์ก็ได้จัดกลุ่มพืช ถ้าใช้ลักษณะการมีดอกเป็นเกณฑ์นะคะ ก็จะจัดได้เป็น2กลุ่มด้วยกันก็คือ กลุ่มพืชมีดอกและไม่มีดอกนะคะ ซึ่งเราได้ศึกษาในครั้งที่แล้วนะคะ ค่ะ ซึ่งในคาบนี้นะคะ ก็ยังอยู่ในเรื่องของความหลากหลายของพืชอยู่นะคะนักเรียน แต่ว่าในครั้งนี้เราจะจัดจำแนกพืชอีกเช่นเคย แต่เราจะจัดจำแนกพืชจากใบเลี้ยงกันบ้างนะคะ โดยครูเชื่อว่านักเรียนน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะคะ ว่าพืชสามารถแบ่งออกเป็นพืชดอกและพืชไม่มีดอกนั่นเองค่ะ และถ้าเราดูพืชในท้องถิ่นของเราเนี่ย โดยส่วนใหญ่เราจะ พบเป็นพืชดอกใช่ไหมคะ เนื่องจากพืชดอกเป็นพืชที่มีจำนวนมากที่สุดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อให้การศึกษาเรื่องพืชดอกทำได้ง่ายขึ้นนะคะ เราจึงจะใช้ลักษณะของรากลำต้นและก็ใบของพืชเนี่ยมาเป็นเกณฑ์ร่วมกันในการจัดกลุ่มพืชดอกนั่นเองค่ะ ซึ่งเราใช้เกณฑ์เหล่านี้นะคะ ก็จะสามารถจัดกลุ่มพืชดอกได้2ประเภทด้วยกันก็คือ กลุ่มพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและกลุ่มพืชใบเลี้ยงคู่ ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ในเรื่องของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและใบเลี้ยงคู่กันก่อนนะคะ ซึ่งจุดประสงค์ในเรื่องนี้ก็คือ นักเรียนสามารถจำแนกพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและใบเลี้ยงคู่ได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพืชใบเลี้ยงเดี่ยวกันก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นภาพพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ที่ครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ คิดว่านักเรียนพอจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ อย่างชนิดแรกคืออะไรคะ กล้วยไม้ ต่อไปภาพที่2คือ ข้าวโพดใช่ไหมคะ ต่อไปภาพที่3คือ ต้นไผ่นั่นเอง ต่อไปภาพที่4คือ ต้นข้าวใช่ไหมคะ และภาพสุดท้ายก็คือ ต้นกล้วยนั่นเองค่ะ คุณครูก็อยากให้นักเรียนสังเกตดูนะคะ ให้นักเรียนสังเกตดูเพราะว่าเราสามารถใช้ลักษณะของรากใบและลำต้นนะคะ มาเป็นเกณฑ์ในการจัดกลุ่มพืชให้ออกเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและพืชใบเลี้ยงคู่ได้ใช่ไหมคะนักเรียน อันนี้จะเป็นภาพของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ที่ครูยกตัวอย่างมาให้นักเรียนดูนะคะ ก็ให้นักเรียนสังเกตดูก่อนว่ามีลักษณะที่คล้ายกันตรงไหนบ้างนะคะ ลำต้นคล้ายกันไหม ใบคล้ายกันไหมนะคะ ลองให้นักเรียนสังเกตดูค่ะ ค่ะต่อไปเป็นพืชใบเลี้ยงคู่นะคะนักเรียนพืชใบเลี้ยงคู่ที่ครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะก็จะมี5ชนิดเช่นเดียวกันค่ะโดยชนิดแรกคืออะไรคะ บัวใช่ไหมคะชนิดที่2คือ มะเขือเทศชนิดที่3มะม่วงต่อไปชนิดที่4ค่ะ คืออะไรคะ ชบาและสุดท้ายชนิดที่5ก็คือ กุหลาบนั่นเองค่ะโดยพืชเหล่านี้นะคะนักเรียนอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าอาจจะไม่เคยสนใจหรือว่าไม่ได้สังเกตนะคะว่าพืชที่เราพบในชีวิตประจำวันเนี่ยเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวหรือว่าพืชใบเลี้ยงคู่ใช่ไหมคะ นักเรียนทราบหรือไม่คะว่าพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและพืชใบเลี้ยงคู่มีความแตกต่างกันอย่างไรเอ่ย ซึ่งเราก็สามารถแยกความแตกต่างของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและใบเลี้ยงคู่ได้ดังนี้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันก่อนนะคะก็คือจำนวนใบเลี้ยงนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวก็จะมีจำนวนใบเลี้ยง1ใบนะคะส่วนนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของเมล็ดข้าวโพดนะคะ ใบเลี้ยงของเขาก็จะอยู่ตรงที่ลูกศรชี้เลยนะคะ ต่อไปเรามาดูในพืชใบเลี้ยงคู่นะคะพืชใบเลี้ยงคู่ก็จะมีจำนวนใบเลี้ยง2ใบนะคะนี่ก็จะเป็นเมล็ดถั่วนะคะที่ครูยกตัวอย่างมาให้นักเรียนดูนะคะซึ่งใบเลี้ยงของเขาก็จะอยู่ตรงที่ลูกศรชี้นี่เลยนะคะและบริเวณนี้นะคะที่เป็นสีเขียวนะคะก็จะเป็นส่วนของยอดนะคะที่โผล่พ้นเมล็ดออกไปทั้งสองอันเลยนะคะทั้งพืชใบเลี้ยงเดี่ยวแล้วก็พืชใบเลี้ยงคู่นะคะ นักเรียนเดี๋ยวครูขอพูดในส่วนของพืชใบเลี้ยงคู่นิดนึงนะคะในเมล็ดของ เมล็ดถั่วนี้นะคะที่เป็นพืชใบเลี้ยงคู่นะคะนักเรียนก็จะมีใบเลี้ยงที่มีขนาดใหญ่นะคะอันนี้ก็จะเป็นใบเลี้ยงทั้งหมดเลยนะคะ ขนาดใหญ่2อันซึ่งในใบเลี้ยงขนาดใหญ่2อันนะคะที่อยู่บริเวณนี้นะคะ ก็จะประกบกันได้เต็มเนื้อที่เลยนะคะส่วนใหญ่ของเมล็ดเลยค่ะโดยใบเลี้ยงคู่ที่มีขนาดใหญ่แล้วก็จะมี ลักษณะที่หนาด้วยนะคะทำหน้าที่สะสมอาหารสำหรับการเจริญเติบโตของต้นอ่อนนะคะขณะที่เมล็ดงอกนะคะเราก็จะมองเห็นใบเลี้ยง2ใบนะคะโผล่ พ้นดินแล้วก็ค่อยๆเหี่ยวไปนะคะเมื่อต้นอ่อนเจริญเติบโตขึ้นจนสามารถสร้างอาหารเองได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูระบบรากนะคะ ซึ่งระบบรากในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ก็จะเป็นระบบรากฝอยนะคะ จะสังเกตเห็นว่ารากฝอยนะคะ จะเป็นเส้นเล็กๆใช่ไหมคะ จะเป็นเส้นเล็กๆนะคะ ให้นักเรียนสังเกตเวลานักเรียนถอนหญ้านะคะ แล้วก็เวลาดึงต้นหญ้าขึ้นมานะคะ นักเรียนจะเห็นว่าจะมีรากจำนวนมากเลยนะคะ เป็นรากขนาดเล็กๆ อันนั้นคือรากฝอยนะคะ เวลานักเรียนถอนหญ้านะคะ นักเรียนสามารถดึงกับมือได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องออกแรงเท่าไหร่นะคะ ก็สามารถถอนได้แล้วใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นในพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ จะเป็นระบบรากแก้ว รากแก้วนะคะจะมีความใหญ่และแข็งแรงกว่ารากฝอยนะคะ เช่น ต้นพืชที่เป็นรากแก้วนะคะ เวลานักเรียนจะถอนออกนะคะ นักเรียนจะไม่สามารถใช้มือดึงขึ้นมาเหมือนในการถอนหญ้าที่เป็นรากฝอยได้นะคะ เพราะว่ารากเขาเนี่ยจะค่อนข้างแข็งแรงนะคะ ต่อไปคือท่อลำเลียงในรากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพืชใบเลี้ยงเดี่ยวกันก่อนนะคะ ท่อลำเลียงในรากของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ จะเรียงเป็นวงอย่างเป็นระเบียบนะคะ ท่อลำเลียงคืออะไร ท่อลำเลียงก็คือท่อลำเลียงน้ำและท่อลำเลียงอาหารนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพตัดตามขวางนะคะของรากพืชในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ อันสีฟ้านี่ก็คือจะเป็นเนื้อเยื่อลำเลียงน้ำนะคะ ส่วนกลมๆสีส้มก็จะเป็นเนื้อเยื่อลำเลียงอาหารนะคะ เมื่อเราตัดรากพืชใบเลี้ยงเดี่ยวตามขวาง แล้วก็ไปส่องกับกล้องจุลทรรศน์นะคะ ก็จะเห็นว่า ท่อลำเลียงในรากของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยจะเรียงเป็นวงอย่างเป็นระเบียบแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าท่อลำเลียงรากของพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ ก็จะเรียงเป็นแฉกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพตัดตามขวางของรากพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ เราจะเห็นว่าสีกลมๆสีส้มนี่นะคะ จะเป็นเนื้อเยื่อลำเลียงอาหารนะคะ ส่วนสีฟ้าๆที่เป็นแฉกๆนี้นะคะ ก็จะเป็นเนื้อเยื่อลำเลียงน้ำนะคะ เมื่อเราตัดรากพืชใบเลี้ยงคู่ตามขวางนะคะ แล้วก็ไปส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์นะคะ ก็จะเห็นได้ว่า ท่อลำเลียงในรากของพืชใบเลี้ยงคู่เนี่ยจะเรียงกันเป็นแฉกนะคะ ซึ่งจะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะคะ ต่อมาคือลำต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลำต้นในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะลำต้นของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ จะมีข้อหรือว่าปล้องที่ชัดเจนนะคะ เช่นครูยกตัวอย่างคือต้นไผ่นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่า ลำต้นของต้นไผ่เนี่ยจะมีข้ออย่างชัดเจนเลยนะคะ ต้นไผ่ต้นอ้อยนะคะ มีข้อที่ชัดเจนเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูในพืชใบเลี้ยงคู่นะคะลำต้นของพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ จะมีข้อหรือปล้องไม่ชัดเจนนะคะ เช่นต้นทุเรียนนะคะ ลักษณะของเขานะคะคือจะโตโดยขยายออกมากกว่านะคะ ส่วนในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีลักษณะที่สูงนะคะ ต้นเล็กแต่ว่าสูงขึ้นไปนะคะ เช่นต้นมะพร้าวนะคะ ต้นมะพร้าวก็จัดอยู่ในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเหมือนกันนะคะ ค่ะเรามาดูท่อลำเลียงในลำต้นกันบ้างนะคะ มาดูพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ท่อลำเลียงในลำต้นจะเรียงตัวแบบกระจายค่ะ อันนี้เป็นภาพตัดตามขวางนะคะ เมื่อไปส่องกับกล้องจุลทรรศน์นะคะ เราต้องส่องกับกล้องจุลทรรศน์นะคะ ถึงจะเห็นได้ถึงในระดับเนื้อเยื่อแบบนี้นะคะ อันนี้ สีฟ้าฟ้า ก็จะเป็นเนื้อเยื่อลำเลียงน้ำนะคะ ส่วนสีส้มนี้นะคะที่ก็จะเป็นเนื้อเยื่อลำเลียงอาหารนะคะ ทั้งเนื้อเยื่อลำเลียงน้ำและก็เนื้อเยื่อลำเลียงอาหารนะคะ จะอยู่ติดกันเป็นกลุ่มแบบนี้นะคะ แต่ว่าจะเรียงตัวแบบกระจายนะคะ จะกระจายไปทั่วเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ พืชใบเลี้ยงคู่ท่อลำเลียงในลำต้นนะคะ ก็จะเรียงเป็นวงอย่างเป็นระเบียบนะคะ โดยอันนี้ก็จะเป็นภาพตัดตามขวางเมื่อส่องกับกล้องจุลทรรศน์เหมือนกันนะคะ ก็จะเห็นได้ว่า เนื้อเยื่อลำเลียงน้ำนะคะ จะอยู่ข้างในนะคะ สีฟ้า จะอยู่ข้างใน ส่วนสีส้มๆที่หันออกข้างนอกนะคะ ก็คือเนื้อเยื่อลำเลียงอาหารนั่นเองนะคะ ก็คือเราจะเห็นได้ว่าพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ ท่อลำเลียงในลำต้นเนี่ยจะเรียงเป็นวงนะคะ แบบนี้นะคะ จะเรียงเป็นวงอย่างเป็นระเบียบแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ ต่อมาคือเส้นใบนะคะ เส้นใบ ในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ จะเป็นแบบขนานนะคะ โดยวันนี้ครูยกตัวอย่างมา2ชนิดด้วยกันก็คือจะเป็นใบของต้นกล้วยแล้วก็ใบของต้นไผ่นะคะ ส่วนพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ จะมีเส้นใบแบบร่างแหนะคะ โดยจะมีเส้นใบอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็จะเป็นร่างแหนะคะ เป็นฝอยๆนะคะ ซึ่งในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวก็จะมีเส้นใบตรงกลาง แล้วก็ลักษณะของใบก็คือจะเป็นแบบเรียวๆนะคะ จะมีลักษณะเรียวๆแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าจบคาบเรียนวันนี้นะคะ นักเรียนก็สามารถไป ศึกษาพืชต้นใบพืชข้างบ้านนะคะว่า พืชชนิดนี้จัดอยู่ในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวหรือว่าใบเลี้ยงคู่นะคะ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ สุดท้ายคือจำนวนกลีบดอกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยจะมีจำนวนกลีบดอก 3 หรือทวีคูณของ 3 นะคะ โดยครูยกตัวอย่างดอกกล้วยไม้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า จำนวนกลีบดอกเนี่ยจะมีกี่กลีบนะคะ1 2 3 4 5 6 ใช่ไหมคะ โดยเขาบอกว่าจำนวนกลีบดอกในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ จะมี 3 หรือว่าทวีคูณของ 3 นั่นเองค่ะ ส่วนในพืชใบเลี้ยงคู่นะคะจำนวนกลีบดอกจะมี 4 ถึง 5 หรือว่าทวีคูณของ 4 ถึง 5 ไปเลยนะคะ ซึ่งพืชที่ครูยกตัวอย่างก็คือดอกชบาใช่ไหมคะ ซึ่งดอกชบาก็จะมี 1 2 3 4 5 จะมี 5 กลีบใช่ไหมคะ ซึ่งพืชใบเลี้ยงคู่เนี่ย บอกว่าจะมีจำนวนกลีบ 4 ถึง 5 หรือว่าทวีคูณของ 4 ถึง 5 ไปเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปความแตกต่างระหว่างพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและก็พืชใบเลี้ยงคู่กันนะคะ เรามาดูอันดับแรกก็คือใบเลี้ยงนะคะ เรามาดูที่ใบเลี้ยงกันก่อนนะคะ ใบเลี้ยงของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะมี 1 ใบ ส่วนใบเลี้ยงคู่จะมี 2 ใบใช่ไหมคะคู่ก็คือ 2 ใช่ไหมคะ ต่อไประบบราก ระบบรากก็จะเป็น พืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะเป็นรากฝอยใช่ไหมคะ ต่อไปพืชใบเลี้ยงคู่ก็จะเป็นรากแก้วใช่ไหมคะ ต่อไปในท่อลำเลียงในรากนะคะ ท่อลำเลียงในรากของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ จะเรียงเป็นวงนะคะ อย่างเป็นระเบียบ ส่วนท่อลำเลียงในรากของพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ จะเรียงเป็นแฉกนั่นเองค่ะ ต่อมาคือลำต้นนะคะ ลำต้นของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ จะมีข้อหรือปล้องที่ชัดเจน ส่วน ลำต้นของพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ จะมีข้อหรือว่าปล้องที่ไม่ชัดเจนนะคะ ต่อมาคือท่อลำเลียงในลำต้นนะคะ ท่อลำเลียงในลำต้นของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ จะเรียงตัวแบบกระจาย ส่วนท่อลำเลียงในลำต้นของพืชใบเลี้ยงคู่ จะเรียงเป็นวงอย่างเป็นระเบียบนั่นเองค่ะ ต่อมาคือเส้นใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเส้นใบของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะเป็นแบบขนานนะคะ ส่วนเส้นใบในพืชใบเลี้ยงคู่จะเป็นแบบร่างแหนั่นเองค่ะ สุดท้ายคือจำนวนกลีบดอกนะคะจำนวนกลีบดอกในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะมี3หรือทวีคูณของ3นะคะ หรือว่าทวีคูณของ3ก็คือ6นั่นเองใช่ไหมคะ ต่อไปคือ จำนวนกลีบดอกในพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ จะมี4ถึง5หรือว่าทวีคูณของ4ถึง5ไปเลยนะคะ อันนี้คือสรุปความแตกต่างของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและใบเลี้ยงคู่นะคะ ค่ะเพื่อให้นักเรียนเห็นความแตกต่างของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวแล้วก็พืชใบเลี้ยงคู่ได้ชัดเจนนะคะ ครูก็จะให้เป็นภาพของแต่ละส่วนมาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของใบเลี้ยงใช่ไหมคะ อันนี้ข้างบนนี้จะเป็นส่วนของ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ส่วนข้างล่างจะเป็นพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นส่วนของใบเลี้ยงนะคะ อันนี้ใบเลี้ยงของพืชใบเลี้ยงเดี่ยว อันนี้พืชใบเลี้ยงคู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรากนะคะ ราก อันนี้ก็คือส่วนของท่อลำเลียงนะคะ ท่อลำเลียง อันนี้เป็นลักษณะของเส้นใบ ต่อไปเป็นลักษณะของจำนวนกลีบดอกใช่ไหมคะ จำนวนกลีบดอก อันนี้คือลำต้นใช่ไหมคะลำต้นทั้งของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวแล้วก็พืชใบเลี้ยงคู่นะคะเพื่อนักเรียนเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ค่ะก่อนจบคาบเรียนวันนี้นะคะ ครูก็มีกิจกรรมท้ายบทเรียนมาให้นักเรียนทำนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ของนักเรียนนะคะ โดยครูให้นักเรียนยกตัวอย่างพืชใบเลี้ยง ใบเลี้ยงเดี่ยวและพืชใบเลี้ยงคู่ที่นักเรียนรู้จักนะคะ มาอย่างละ 1 ชนิดนะคะ โดยให้นักเรียนวาดภาพนะคะ วาดภาพประกอบแล้วก็อธิบายลักษณะมาพอสังเขปนะคะ ตัวอย่างก็คือ ตัวอย่างเช่น นักเรียนจะเอาพืชใบเลี้ยงเดี่ยวก่อนใช่ไหมเช่น พืชใบเลี้ยงเดี่ยวคือต้นมะพร้าวใช่ไหมคะ นักเรียนก็เขียนว่าต้นมะพร้าว แล้วนักเรียนก็วาดรูปต้นมะพร้าวให้สวยนะคะ จากนั้นวาดรูปเสร็จนักเรียนก็อธิบายลักษณะของพืช ก็คือต้นมะพร้าวอยู่ในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวใช่ไหมคะ นักเรียนก็อธิบายลักษณะของมันมานิดนึงก็คือลักษณะของเส้นใบเป็นยังไง ลักษณะของท่อลำเลียงเป็นยังไง ลักษณะของลำต้นเป็นยังไงนะคะต่อไปเมื่อเสร็จแล้วพืชใบเลี้ยงเดี่ยวใช่ไหมคะ ต่อไปนักเรียนก็ไปวาดรูปพืชใบเลี้ยงคู่ต่อนะคะ แสดงว่านักเรียนต้องได้ทั้งหมด2 2 ชิ้นด้วยกันใช่ไหมคะก็คือชิ้นที่ 1 คือพืชใบเลี้ยงเดี่ยว และชิ้นที่ 2 คือพืชใบเลี้ยงคู่นั่นเองค่ะ ค่ะ เมื่อนักเรียนทำกิจกรรมท้ายบทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็สามารถส่งงานใต้โพสต์ของรายวิชาวิทยาศาสตร์ได้เลยนะคะ โดยในวันนี้ครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้นะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ บ๊ายบาย